การเทรดก็เหมือนลงสนามรบ เดินมาตัวเปล่า หรือจะทำกำไรสู้อาวุธครบมือ ชุดเกราะครบครัน มาติดอาวุธให้เทรดเดอร์เช่นคุณ ให้เหนือกว่าคู่แข่งคนอื่น ด้วยหลักสูตรสำหรับ Quant Trader แห่งอนาคตที่ Investic ประกอบไปด้วย 1. Pine Script 101 เจาะพื้นฐานการคำนวณ indicator และพื้นฐานการใช้ Pine Script เพื่อนำมาพัฒนาและสร้างขึ้นใหม่ ให้เข้ากับแนวทางการเทรดของคุณเอง รวมถึงตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้ 2. Advanced Trading Tool ต่อยอดไปสร้างเครื่องมือ quant ในระดับสูงขึ้น เพื่อสร้างความได้เปรียบในการวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ ทุกบทเรียนสอดแทรกพร้อมแชร์เทคนิคการเทรดอีกด้วย สอนโดยเทรดเดอร์มืออาชีพ คุณธนัตศ์นันท์ ลีอำนวยโชค Head Quant Platform จาก Investic เจ้าของเพจ Satan Trader โปรเปิดตัวคอร์สใหม่ พิเศษสุดๆ 50 คนแรกรับฟรี Market Breadth Set 50 Indicator มูลค่ากว่า 6,000 บาท อย่ารอช้า เพิ่มศักยภาพการเทรดของคุณ ให้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นได้ง่ายๆ แล้ววันนี้ ทักหาแอดมิน Investic เพื่อรับโปรดีๆเลยครับ